ส้ม ขันแน่นๆเฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ เนื้อแดงๆจ้ะ กับ แจ่วบองคำบักใหญ่ๆพี่น้องจ้ามา ลูกโดด ยัดไส้ หอมแดงจ้ะพี่น้องจ้าขึ้นจมูกหึ่นๆเลย ขึ้นดังคือขึ้นจมูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันละค่ะกับนวลฉวีวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to Isan Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ ได้ส้มเนื้อจ้ะพี่น้องจ้าส้มเนื้อโคขุนจ้ะมาสู่พี่สู่น้องกินนะจ้ะแล้วก็แจ่วบองจ้ะแล้วก็ ลูกโดดพี่น้องลูกโดด มาพร้อมกับข้าวเหนียวกองบักใหญ่ๆเลยจ้ะ sticky rice จ้ะพี่น้องจ้ะพุ่นนะกองข้าวข่อย บักใหญ่ๆเลยจ้ะมื้อนี้ ซ้ำหน้าเลยจ้ะ ในซ้ำหน้าเลยฮ้อนๆจ้ะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆแล้วก็ผักก็บ่หลายจ้ะพี่น้องจ้ะมีผักชีผักหอมป้อมนะจ้ะแล้วก็ มี พริกไทยชิลลี่หอมแดงมะเขือแก้มกับ แจ่วเนาะจ้ะแจ่วบองแจ่วบองนี่มาจากเมืองไทยเลยนะจ้ะคนมาจากเมืองไทยพุ่นจ้ะ ไอ้ยายอยู่บ้านแล้ว ไอ้ตำขายเนาะจ้ะแซ่บแซ่บพี่น้องจ้ะ มาบัดนี้จ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกัน ค่ะพี่น้องจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะขอบคุณล่วงหน้าจ้าพี่น้องจ้ะ โอ้ย เบิ่งส้มก่อนจ้ะ ส้ม ขันแน่นๆเฮ็ดเองนะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ เนื้อแดงๆจ้ะ กับ แจ่วบองคำบักใหญ่ๆพี่น้องจ้ะมา นัวนัวจ้ะ สุดยอดของความนัว ลูกโดด ยัดไส้ อุ้ยแจ่วบองใส่ สุดยอดพี่น้องจ้ะโอ้ยกัดลูกโดดไปลมบอกหูเวอร์ๆเลยพี่น้อง แบบเผ็ดจ้ะ โอ้ยเข่าขึ้นมาติดมือเถอะเนาะ สมซื้อข้าวเหนียวอีหลีพี่น้องเอ้ย ติดมือครับ ส้มกำลังกินจ้ะส้มพอดีพอดีเลย เข้ากันคักจ้ะ แจ่วบองยายหนุ่มเด้อจ้ะ บ้านนาซุ่ม ตำแซ่บแซ่บ บ้านเฮาก็ไปอุดหนุนลาวเด้อจ้ะเด้อ ขายดิบขายดีจ้ะ โอ้ย ขึ้นดัง หอมแดงจ้ะพี่น้องจ้ะ ขึ้นจมูก หึ่นๆ เลย ขึ้นดังคือขึ้นจมูก บรอกโคลีจ้ะ หลีอยู่ก็เดิน ครับพี่น้องจ้ะ กินหยังก็บ่แซ่บเท่าปลาแดกพี่น้อง ขาดบ่ได้จ้ะ ปลาแดกไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้จ้ะ มันเข้าในเส้นเลือดล่ะ มันฝังลึกแล้วนั่นจ้ะ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ลืมถามข่าว หิวหลาย ฝนตกแฮงบ่บ้านทางเมื่อคืน กายยามฝนแล้วก็ยังตกอยู่เนาะจ้ะ ฝนก็เดิน ผักสดก็เข้ากันอยู่เด้อจ้ะ กับแจ่วบอง บรอกโคลีลวกก็แซ่บกินดิบก็แซ่บด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วแต่ผู้มัก นวลฉวีนี่กินได้ทุกอย่างจ้ะ สุกก็ได้ดิบก็ได้ บ่หิจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย ออกหูวืนเลยจ้ะ กัดลูกโดดไป ข้าวจนสิเบิดกล่องแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ กล่องบักใหญ่ นวลฉวีเท่านี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ สุดยอดของอาหารละ เป็นคนบ่ค่อยมักไปกินข้าวร้านอาหารเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันบ่ถูกปากจ้ะ กินอยู่บ้านแซ่บกว่า แซ่บเลยพี่น้องจ้ะ อ่ะ คำสุดท้าย อิ่มเลยจ้ะ ข้าวหมด เกือบหมดกล่องจ้ะ ข้าวเกือบหมดกล่องเลยจ้ะ มันแซ่บคัก แจ่วปลาแดก ไปซื้อเลยจ้ะพี่น้องเด้อ อยู่บ้านนาซุ่ม เขาตำขาย กินบ่หมดใส่พี่น้องจ้ะ ไปจะกินมื้ออื่น ไว้ถ้าเฮ็ดยำแหนมสดกินก็ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามเลยค่ะ ช่องยูทูบครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ Thank you all for watching. I hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.